ฮักกันดีกว่าซังกันพี่น้องสำบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยและก็สปปลาวตลอดฮอดพี่น้องที่ว่าอยู่ร่วมโลกเดียวกันเนาะพี่น้องตอนนี้บ่าวเหนืออุดมไช VIP ก็บ่มีหยังหลายสิพาพี่น้องเฮาไปซอกซื้อปลาอ่าไปมอบให้สาวหุ่มเนาะพี่น้องอ่าสาวหุ่มเพิ่นมื้อนี้ก็มีเวียกอันจำเป็นอยู่ในครอบครัวโดยเฉพาะก็อ่าไปดำนาสาวหุ่มเองอ่าบ่าวเหนือก็บ่มีหยังสิอ่าแบ่งน้ำจิตน้ำใจอ่าเล็กๆน้อยๆเนาะเพื่อไปมอบอ่าให้สาวหุ่มก็สิพาพี่น้องเราไปซอกซื้อปลาอ่าไปมอบอ่าเพื่อให้สาวหุ่มเอาไปประกอบเป็นอาหารอ่าเลี้ยงแขกเลี้ยงคนที่มาช่วยเวียกช่วยงานของสาวหุ่มในมื้อนี้เนาะพี่น้องน้องตอนนี้ก็บ่าวเหนือก็ได้มาฮอดบ่อนขายปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องสิซื้อปลาไปฝากหรือว่าไปมอบให้สาวหุ่มเนาะพี่น้องเรามาเบิ่งกันเลยเนาะนี่บ่อปลาเนาะพี่น้องอ๋อเป็นปลาดุกเนาะพี่น้องอ่านี่จะเป็นปลานิล
ปลาดุกอันนั้นปลาดุก
อ่าโลยี่สิบแปดเนาะ
อืมแม่นเอาได้โลเจ็ดขีด
อ๋อโลยี่สิบแปดก็ถือว่า
โอ้ลูกก็ยามนั้นสาวห้าเด้อโอ้
อ่า
เดี๋ยวนี้มันหัวอาหารก็ขึ้น
อ่าอ่า อ๋อ
หัวอาหารก็ต้นนึงสิบสามล้านนี่
อ๋อแพง
ยามนั้นหัวอาหารต้นนึงมีแต่
ตอนนั้นนี่ยี่สิบห้าเนาะ
โอ้
ตอนนี้ยี่สิบแปดแล้วพี่น้องโอ้ อ่าละอันนี้ก็เป็นปลาเนาะที่ว่าบ่าวเหนือได้อ่ามาซื้อนำแม่ค้าเนาะสิเอาไปอ่าฝากให้สาวหุ่มเนาะตอนนี้สิเดินทางกลับบ้านก่อนเนาะพี่น้องเอาละพี่น้องตอนนี้ก็บ่าวเหนือก็ได้อ่าภายหลังที่ว่าได้ออกอ่าจากบ้านเนาะเพื่อว่าไปซอกซื้อปลาอ่าเพื่อว่าไปมอบให้สาวหุ่มนั้นตอนนี้ก็ถือว่าอ่าได้ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่เนาะอันนี้ก็เป็นปลาที่ว่าบ่าวเหนือไปเลาะซื้ออ่ามื้อเช้านี้เนาะถือว่าสิเอาไปมอบเนาะไปให้สาวหุ่มอ่าอยู่ที่ทุ่งนาพุ่นแหละเนาะตอนนี้เพิ่นก็อ่าได้ออกไปแต่เช้าๆแล้วเนาะเพื่อว่าไปลกกาท่าว่าซั่นเนาะแต่ว่าบ่าวเหนือก็บ่ได้บอกว่าสิซื้อปลาไปให้เนาะก็ถือว่าสิเอาไปเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะก็ตอนนี้ก็สิกำลัง อ่ากะเกียมอ่าเครื่องเนาะแล้วก็สิเอาปลานี้อ่าเพื่อว่าสิย่างเนาะพี่น้องอืมไปมอบให้สาวหุ่มอยู่หน้าพุ่นเลยเนาะพี่น้องอ่าตอนนี้เราก็สิบ่เว้ายาวเนาะเราอ่าไปกันเลยเนาะเอาละพี่น้องตอนนี้ก็บ่าวเหนือก็สิอ่าพาพี่น้องเฮาย่างไปเรื่อยๆเนาะเพื่อไปนำอ่าสาวหุ่มว่าสิทันบ่เนาะตอนนี้เพราะว่าบ่าวเหนือเองก็บ่ฮู้ว่านาสาวหุ่มอยู่ไสอยู่บ่ใดเนาะตอนนี้ก็อ่ากำลังหิ้วปลาเนาะกำลังจับปลาอ่าที่อ่าบ่าวเหนืออ่าได้ซื้อมานี่เนาะอ่าไปเพื่อว่าไปให้สาวหุ่มอยู่นานั่นแหละเนาะพี่น้องแต่ว่าหากว่าทันตามทางก็สิได้เอาภาพบรรยากาศมาฝากให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง
<laughs> เอาอันสบาย เอฟ ซี เด้ เอฟ ซี ถาม เอฟ ซี ถามนี่เออไปใช้เดี๋ยวนี้ฮะ
ไปดำนา
ไปดำนาโอ้เอายางไปหรือเอาขี่รถเดี๋ยวนี้ <laughs> ยางเออแข็งแรงเนาะยังใกล้บ่อยฮอดบอนเฮาสิไปดำนา
ธรรมดา
ธรรมดาประมาณจักนาทีฮอด <laughs> คัดหนึ่งอีกคัดหนึ่งอีกโอ้สาวหุ่มว่าบ่ฮู้คัดหนึ่งเนาะ
เอาละเอาละพี่น้องตอนนี้บ่าวเหนืออุดมไซ VIP ก็ได้มาฮอดอ่ามาถึงอยู่ทุ่งนาเป็นเทียมห้อยแล้วเนาะพี่น้องอ่าหลังจากที่ได้เดินทางอ่าโดยตีนเปล่ามาก็ถือว่าสมควรแล้วเนาะก็ประมาณยี่สิบนาทีจึงฮอดอยู่นาพี่น้องตอนนี้ก็สิเก็บเอาภาพบรรยากาศทิวทัศน์ธรรมชาติอ่าภูผาป่าไม้อ่าที่ว่าประกอบด้วยทุ่งนาอ่าที่ว่างามเนาะสะออนพี่น้องอ่ามาให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะอ่าสิ่งสำคัญมื้อนี้ก็ถือว่าบ่มีแดดพี่น้องเนาะอ่าพอดีพอดีเนาะพี่น้องอ่าบ่ร้อนบ่แดดอ่าธรรมดาธรรมดาอากาศเป็นใจอ่าอาจจะเป็นญ้อนว่าบ่าวเหนือบ่เคยไปดำนาจักเทื่อฮู้เนาะพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็เป็นครั้งแรกก็ถือว่าฟ้าเป็นใจเนาะพี่
สบายดีสาวดาว
สบายดี
สิไปไสหั่น
ไปดำนา
ไปดำนาไผ
ดำนา สวย
หมู่ชื่อหยังหมู่
ซื้อนางหุ่ม
เนาะโอ้ไปช่วยอ่าเพื่อนเนาะสาวหุ่มนั่นเองเนาะพี่น้องตอนนี้เราสิอ่าไปนำสาวดาวเนาะ
ไปว่างมาช่วยดำนาเด้อเอฟ
อ่า
ซี
ไป
ไปดำนาสาวหุ่ม
อยู่ไส อยู่ไสโอ้นั่นเนาะสาวหุ่มเนาะอันนั้นเป็นนาของ
เขาดักเกือบกินแล้วแล้ว
ของนาสาวหุ่มเนาะพี่น้องโอ้โอ้พี่น้องเห็นบ่นี่จะเป็นนาของสาวหุ่มเนาะพี่น้อง สาวดาวเพิ่นสิพาไปดำนาว่าซ่านเนาะสวยหมู่สวยคู่พี่น้อง เอาล่ะพี่น้องตอนนี้ก็บ่าวเหนือก็ได้มาฮอดอยู่หน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ภายหลังที่ว่าไปซื้อปลาให้สาวหุ่มก็ คือว่าตอนนี้ไปซอกสาวหุ่มก็ไปพบเห็นสาวหุ่มอยู่วันนี้ อ่า ก็สิ อ่าให้พี่น้องเฮามาเบิ่งเนาะสิเอาปลาที่บ่าวเหนือเองซื้อแล้วก็มาฝากให้สาวหุ่มเพื่อไปอ่าแต่งกินหรือว่าอันน่ะให้ ต้อนรับแขกเนาะที่ว่ามาช่วยสาวหุ่มอ่าดำนาเนาะพี่น้องอืมนี่เอา เอา แน่เออเนาะคือว่าจะได้ก็อัน ให้ปลาสะหุ่มเนาะเพื่อเอาไป เฮ็ดเป็นอาหารในตอนช่วยนี้เนาะ อืมจะได้รู้สึกจะได้ทุกเมื่อว่า บ่เนื้อเอาปลามาให้อยู่ฮอดอยู่นาแล้วจะได้รู้สึกจะได้
รู้สึกดีใจและขอบใจหลายๆเด้อที่เอาปลามาให้น้องหุม
อ๋อโอเค
เอาไว้การตอบแทนและขอบใจหลายๆขอฝากติดตาม
เออบ่เป็นหยัง
<laughs> บ่าวเหนืออุดมไซเด้อเด้อทุกคน
เออนี่ก็บ่เป็นหยังเนาะนี่ก็ให้ด้วยความจริงใจให้ด้วยความอ่าแบบ ช่วยเหลือกันเนาะพี่น้องอืมเฮาบ่เป็นหยังเฮามีหยังเฮาก็ค่อยบีแบ่งกันบ่เป็นหยังเนาะมื้อนี้ก็เฮาให้เฮาก็ดีใจอ่าถึงว่าสาวหุ่มเป็นผู้รับก็เพิ่นก็มีความสุขก็ดีใจคือกันเนาะพี่น้องตอนนี้ก็สิ มีแต่เท่านี้เนาะพี่น้องมีแต่ว่าพาพี่น้องเฮาไปลกกาช่วยสาวหุ่มหน่อยหนึงเนาะแล้วก็สิอ่าไปดำนาอ่าสาวหุ่มเนาะพี่น้องอืม
นี่คืออ่าเถียงนานั่นเองพี่น้องเป็นบ่อนที่ว่าหลบ หลีกฝนหลบหลีกแดดพี่น้องเนาะถ้าว่าฝนเราก็สามารถมาพักมาเซาอยู่นี่แดดหลายเราก็มาพักมาเซานี่ได้อ่านอกนั้นจะเป็นอ่านอกจากเป็นบ่อนอ่าหลบแดดหลบฝนแล้วก็ยังเป็นบ่อนอ่า กินข้าวกินน้ำนั่นเองพี่น้องเนาะอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอ่าบ่อนที่ว่า กินข้าวกินน้ำเป็นบ่อนพักบ่อนเซาบ่อนพักบ่อนผ่อนเนาะพี่น้อง ละพี่น้องตอนนี้บ่าวเหนือเองก็กำลังรอท่าโซเฟอร์เนาะเพิ่นกำลังอ่าลาดนาเนาะพี่น้องอืมหรือว่าเป็นการปีนอ่าดินอ่าเฮ็ดให้ดินอ่ามีความละเอียดเนาะพี่น้องจึงสามารถลงอ่าดำนาได้เนาะพี่น้องอ่าหรือว่าเอาเข้าไปปักใส่นั่นเองพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ก็สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งนี่คืออ่าผู้หญิงที่มีความสามารถเนาะอ่ามีความเก่งหลายพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสามารถไถสามารถอ่าลาดนาเองได้อันนี้เป็นสิ่งที่ว่าบ่าวเหนือเห็นแล้วรู้สึกประทับใจพี่น้องผู้หญิงเฮ็ดได้ผู้ชายก็เฮ็ดได้อ่าหญิงชายมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเนาะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศที่พ่อแม่พี่น้องเราเห็นในตอนนี้ก็คือภาพบรรยากาศแห่งความฮักความแพงอ่าความเบิกบานม่วนซื่นความสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเอออันนี้ก็ถึงว่าอ่าโลกเราจะมีการอ่าเปลี่ยนแปลงมนุษย์เราจะมีอ่าความทันสมัยอ่าจั่งใดก็อย่าแต่ฮีตของประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชนเผ่ากะมุอ่าอยู่บ้านสมพรเมืองหุ่นแขวงอุดมไชสปป.ลาวเนาะก็ยังอ่าคงเดิมก็ยังรักษายังสืบทอดกันมาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ว่าบ่าวเหนือได้เรียนรู้ได้เห็นก็รู้สึกว่าประทับใจหลายเนาะพี่น้อง เอาละพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าถึงเวลานาทีหรือว่าฮอดยามเที่ยงฮอดยามกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะพี่น้องก็สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งอาหารการกินอ่าของอ่าพวกเขาในมื้อนี้อันนี้ก็สิเป็นแกงไก่เนาะพี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บเนาะอ่าฟดปวบๆๆอยู่เนาะอ่านอกนั้นก็ยังสิมีปลานั่นเองนี่ปลาเนาะที่ว่าบ่าวเหนือเอาไปฝากเอาไปตอนให้สาวหุ่มเพื่อรับแขกในอ่าที่ว่ามาช่วยสาวหุ่มดำนาเนาะพี่น้องอืม เอาล่ะพี่น้องนี่ก็สิเป็นหน้าตาเนาะอ่าของอาหารเที่ยงของเฮาในมื้อนี้เนาะจะมีแจ่วมีอ่าแกงป่ามีอ่าแกงไก่เนาะพี่น้องอ่าก็ตอนนี้ก็ฮอดเวลานาทีเข้าร่วมรับประทานอาหารสามัคคีเนาะพี่น้องอยู่เถียงนาอ่าเย็นสบายสาวนาเนาะพี่น้องอ่า เอาละพี่น้องภายหลังที่ว่าบ่าวเหนือได้ไปช่วยสะหุมเพิ่นดำนามาเป็นที่พอแล้วเนาะกะตอนนี้กะเพิ่นกะมีเหล้าให้มาสู่กันกินเนาะพี่น้องส่วนเผ่ากะมุเฮาอ่าไปช่วยเวียกช่วยงานไผกะยาอ่าเหล้าให้ก็เป็นประเพณีอันหนึ่งเนาะของชนเผ่ากะมุขาดบ่ได้พี่น้องอ่าจังใดกะยาสำหรับคลิปนี้อ่าถ้าว่าพี่น้องเฮาเบิ่งถึกอกถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อ่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อ่าบ่าวเหนือเฮ็ดคลิปต่อไปได้เด้อเนาะ